<coughs> ก็กราบสวัสดีครับผมก็กลับเข้าสู่ช่อง RKX Gaming กันนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ark Survival Evo Mobile กันเองนะครับใน EP ที่ 2 Dinosaur Series นะครับผมก็วันนี้ ก็จะมาอัปเดต ที่หายไปหลายวันเพราะว่าไปฟาร์มมาหลังไมค์นานหน่อยแล้วก็ไม่มีเวลาด้วย แล้วก็จะมาอัปเดตนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ก็วันนี้ก็มาเปิดกันที่หน้าแก๊งดินโลสุดน่ารักของผมกับโดโด้นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ มีอะไรมาใหม่เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับผมก็ แล้วก็ภารกิจอีกอย่างหนึ่งของวันนี้นะครับผมคือจะมาจับเจ้าแมงป่องนะครับ หรือถ้าไม่ได้แมงป่องผมก็คิดว่าอยากจะได้เสือสักตัวนะครับผม แต่ ที่ขี่ยังคงยังไม่ได้หรอกแต่จับไว้ก่อนเอาไว้เท่นะครับผมก็ วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าจะไปทำอะไรไปเลยครับ โอเคก็มากันเลยนะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตบ้านนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างก็อย่างแรกเลยนะครับก็เห็นเป็นแก๊งลูกๆน่ารักของผมนะครับก็เป็นดิโลนะครับทั้งหมดมีอยู่3ตัวใช่เดโลโดโด4ตัวนะครับผม ก็ที่ไปจับมาเพิ่มที่เล่นหลังไมค์ก็คือไทเซโนท็อปนะครับเวล116นะครับ ก็ไปจับมาได้เพราะว่ามันอยู่แถวนี้พอดีแล้วพอดีตอนไปเก็บแบบเบอร์รี่อย่างเงี้ยแล้วมือมันเดินมาใกล้มือไปเผลอต่อยก็เลยต้องจับมันเลยครับยิง ไม่นานครับแป๊บเดียวเพราะว่าธนูพอมี damage อยู่ แล้วก็นี่นะครับภูมิใจนำเสนอโลมาน้อยของผมนั่นเองนะครับชื่อว่าเจ้ากู๊ดนะครับ เจ้ากู๊ด เจ้าโลมาตัวเมียสีเขียวสุดน่ารักของผมนะครับเจ้ากรูด ก็ แล้วก็ใช่อัปเดตนี่นะครับผม ก็แปลงปลูกผักได้มาเพิ่มใหม่ โชคดีครับผม ได้บูปินแปลงปลูกผักมามั้ง จาก AirDrop สีเขียวใช่ แล้วก็อัปเดตบ้านนะครับผมจากตอนแรกเป็นบ้านฟางก็ตอนนี้เป็นบ้านไม้ขึ้นโครงนิดหน่อยที่เหลือที่ยังไม่ได้ฟาร์มก็ เนี่ยแหละครับประมาณนี้ ยังไม่ได้ฟาร์มสร้างเข้าไปอีกก็มีตู้อบ หรือว่าตู้เย็นภูมิปัญญาชาวบ้านของผมเพิ่มมานะครับมีตู้ มีเตาเผามีโต๊ะครับแล้วก็อาวุธเหล็กของผมนะครับก็มี pickaxe save ไปนึง pickaxe ขวานแล้วก็หอกนะครับผมแต่ก็ damage ไม่แรงหรอกเพราะว่าเป็นหอกเริ่มต้น ของสีขาวนะครับผมก็ แล้วก็โคกนะครับอ๋อใช่ลืมได้เลยแล้วก็วันนี้ของที่ต้องเตรียมไปจับเจ้าแมงป่องน้อยนะครับผมก็ ที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมีนี่นะครับผมก็1เลยลูกดอกยาสลบที่ขาดไม่ได้นะครับผมลูกดอกยาสลบ นี่นะครับต้องใช้อันนี้เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนไป แล้วก็ ยาสลบนะครับ ผมแนะนำให้สัก20ถังแต่ว่าตอนนี้ของหมดก็ แล้วก็เนื้อเน่าครับเพราะว่าเจ้าแมงป่องนะชอบกินเนื้อเน่ามากๆเลยครับผม ก็นี่นะครับผม นี่ครับแล้วก็ชุดเกราะอัปเดตมาหน่อยมีหมวกอันนี้เพราะได้ดูจากโฆษณาได้จากกล่องของขวัญนะครับแล้วก็นี่ทำภารกิจ ของดีมากบอกเลย แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวไปทำ quest ฆ่าปลาปิรันย่านะครับ จะได้ยาคูณ10มา จะได้จับแบบสัตว์ดีๆได้ ตอนนี้ก็อัปเดตอยู่ที่เวล 24 นะครับผมก็ จากตอนแรกก็เวล 10 มั้ง ก็ไปเล่นหลังไมค์มานานอยู่เหมือนกันตอนนี้ได้ขนาดนี้ก็ เดี๋ยวไปจับแมงป่องกันเลยครับผม ไปเลย วิ่งไป ผมจำได้ว่าผมเคยเห็นมันอยู่ฝั่งนู้น ช่วงวิ่งไปตัด
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa. Deja vu, I just been in this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Yeah.
เก็บไข่มุกเลย ของสำคัญ ของจำเป็นมากๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้แตก ไป แมงป่อง แมงป่อง แมงป่องอยู่ไหน ตัวนั้นยังเห็นอยู่เลย แมงป่อง โอ้โอ้เจอแล้ว เจอแล้ว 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 2 ตัว เวล 70 ค่าสลบ 700 อีกตัวหนึ่ง เวล 20 ตัวนั้นไม่เอา เดี๋ยวเราต้องฆ่าตัวเวล 20 ก่อน ก็ใช้เป็นธนูนี้แล้วกัน อุ๊อุ๊อุ๊ ตัวสีดำเนาะ ตาย โอ้ย โอ้ย อย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ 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 แมงป่อง ไม่ ไม่เอา มาทางนี้ มาทางนี้ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ตัวเดียวกันไหมเนี่ยที่ต้องการเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละ ยิงเข้าไป จังหวะนี้ ยิงเข้าไป ใช่ใช่เวล 70 สรุปแล้ว สรุปแล้ว โอ้ย จุดไฟทีกระตุก แมงป่องน้อย มาเร็ว เวล 70 ไม่รู้ว่าหิวยากหรือเปล่า ความหิวน่าจะพอได้ ระหว่างรอก็เก็บไข่มุกไปก่อน อุ๊ย ฉลามเหรอ เมกาโลดอน เวล20ตายแล้ว อ้าว เป็นไอหยังตายเหรอ เราก็เนียนๆเอาเนื้อเข้าไปหน่อยแล้วกัน อุ๊ย โดโดอืด เฮ้ย เพื่อนเข้ามาแล้ว เพื่อนเข้ามาแล้ว เราไปดีกว่า เพื่อนเข้ามาแล้ว เราไปดีกว่า เราจะไม่อยู่นานให้เขา ไม่ชอบขี้หน้าเรา ไปด้วยความเร็วสูง ขอหน่อย ขอหน่อย ต้องการคริสติน เชลาตินผิด ใช่ นี่ลูกดอกยาสลบอีก นี่แหละ เหตุผลที่ผมไม่ต้องคราฟลูกดอกยาสลบ ไล่ฆ่าพวกสัตว์พวกนี้ได้ นี่แต่แปลกไม่มีเสือเลยนะ ถ้าได้เสือไปอีกสักตัวก็คงจะดี แมงป่อน แมงป่อน ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า อุ๊ย แมงป่อนตัวนี้ตายไปแล้ว ไม่น่าไปห้าวกับสเตโกเลย เขาตัวบิ๊ก นี่แหละของฟรี ทำไมมันขึ้นรูปนี้ตลอด มีสัตว์ดุร้ายแถวนี้เลย
นั่งเย็นๆแม่งก็กินโคตรเยอะเลย
หิวยัง หิวแล้วแหละ แต่รออีกสักแป๊บนึง ระหว่างนั้นก็ ยัดยาเขียวเข้าไป กินเข้าไป ซดชาเขียวเข้าไป นี่ ซดชาเขียวเข้าไป ก็ขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆนะครับ เพราะวันนี้พอดีแม่เข้ามานั่งด้วย ก็มันเย็น เดี๋ยวค่อยไปตัดออกแล้วกัน มั้งนะ <laughs> อาจจะแบบเรียวๆไปเลย ชีวิตติดเรียวๆ ตึ๊บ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  ว่างแหละเราว่างแหละ อันนึงนะ ขอเซลซี่หน่อย ไม่ดิ เราต้องเซลฟี่ตอนมันตื่นนี่หว่า เพื่อความเท่ จะพอน้องเขาไหมเนี่ย18 ชิ้น กลับมาก็กลัวใครทำร้าย รอแล้วกัน แล้วก็คือน้องเขาไม่กิน อย่างอื่นนอกจากเนื้อเน่านะครับ แล้วพอดีเอาเนื้อเน่าไปครับนาร์โคติกมาแล้วด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับกล่องก่อน ขาดอะไร ขาดไฟเบอร์ นี่แหละของสำคัญ ตอนนี้ยังไม่มีเคียวเกี่ยวหญ้านะครับ ก็ใช้มือไปก่อนตอนนี้ แรงงานมือ ทรหดอดทนเสี้ยนบาทเท่าไหร่เราก็จะเก็บ เซฟวิ่ง คิดว่า เดี๋ยวจบ EP นี้ก็น่าจะไปหลังไมค์ต่อ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าทุกคนแบบดูเร็วๆเกินไปเดี๋ยวมันจะนานนะครับผม ฟาร์มเวลเกมนี้แม่งนานมาก ถ้าไม่เติม แบบ part มันนะครับ แบบคูณ2แล้วก็ไปทำภารกิจอะไรนะ บอกเลยว่านานโคตรๆ Sleeping Bag ขาดอะไร หนัง โอ้ เราต้องการหนังเหรอเนี่ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ไอ้ชาย เกือบแล้ว เราต้องใช้ลูกดอกธรรมดาเท่านั้น นี่ไงเหยื่อของเรา หนังหน่อย ถึงมันจะดูทารุณหน่อยก็เถอะ ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะน้องไก่น้อย โดโด จับยากนะ จับยากนะ EP ที่แล้วพยายามจะจับ จับไม่ได้ อุ๊ย เนื้อเน่าอีกหนึ่งชิ้น สวยงาม มันมีอีกสูตรนึงนั่นแหละ ก็คือแบบนอนหลับ มันทำให้ค่าหิวไดโนเสาร์ลดมั้ง ถ้าเล่นออฟไลน์ แต่ออนไลน์ทำไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อน สูตรนี้ไม่รู้ว่ายังทำได้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะทำได้ นอนหลับแล้วปล่อยให้ค่าหิวมัน ลดลง ไม่ใช่เพิ่ม เกือบพูดเพิ่มแล้วไงเมื่อกี้ crafting speed ช้าช้า ลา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  หรือว่าที่รูปเขี้ยวไดโนเสาร์มันขึ้น เพราะว่าเราอยู่ใกล้แมงป่องเราวะเนี่ย สงสัย คือถ้าได้เวลนี้มานี้ก็ภูมิใจเลยนะเนี่ย แค่นี้ก็โหดแล้ว เก็บไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ จริงๆแมงป่อง ก็ เดี๋ยวรอจับกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้กี่ทุ่มละ ก็เวลาในอาร์คมัน3 ทุ่มเดี๋ยวสัก5 ทุ่มแล้วเราค่อยกดนอนครับเพราะกดนอนเดี๋ยว ค่าอาหารมันน่าจะลดลงแหละตอนนี้เท่าไหร่แล้วค่าอาหาร ก็เนื้อน่าจะเน่าเพิ่ม ขอให้เป็นอย่างนั้นภาวนา เน่าเพิ่มนะน้อง ไม่ใช่เน่าลงนะไม่ใช่แบบเปิดกล่องมาลดลงนี่น้ำตาไหลเลยนะครับพี่ คบไฟ พร้อม วาง นี่แหละจุด safe zone ของเรามั้งนะ4 ทุ่มละอีกชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเราเตรียมนอนกัน เพราะถ้าคำนวณแล้วถ้าเรานอนตอน5 ทุ่มตื่นมามันจะเช้าพอดีเป๊ะๆแบบสักตี 4ตี 5ประมาณนี้มันจะหรือไม่ก็6 โมงนี่แหละจำไม่ได้ละ ก็ถ้านอนตอน5 ทุ่มมันก็จะนับไปประมาณ7 ชั่วโมง ฮะ อันตรายนอนไม่ได้โอ้พระเจ้าจอร์จ เราต้องขยับให้ไกลเหรอนี่ แดงอีกแปลว่าอันตรายนะครับอันตราย มันจะมีสิ่งมาทำร้ายคุณได้อะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเราหลบมานอน ตรงไหนอะ ตรงไหนนอนได้บ้างอะ ตรงนี้ โอเค4 ชั่วโมง ตอนนี้ เอ้ยรออยู่ตรงนั้นนะลูกนะ ตอนนี้ก็อัดไป15 นาทีละ5 ทุ่มละนอน4 ชั่วโมงไป ปกติมันจะนอนได้7 ชั่วโมงไม่ใช่หรอ หรือว่ามันจะแบบนี้เกินไปนานเกินไป ก็ตื่นมาประมาณตี 4ตี 5อ๋อตี 3อีก โอ้ตายแหละ ค่าอาหารลดลงไหมโอเคลดลงอยู่ ค่าอาหารลดลงแต่เนื้อไม่เน่าลงเลย โอ้โหเพิ่มมา1 ชิ้นจะได้ไหมน้อง จะเสี่ยงกลับบ้านดีไหมเนี่ย กลัวกลับมาอีกทีแล้วมีตัวอะไรมาทำร้ายลูกเราดิ ไป
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Oh, deja vu, I just been This time before, higher on the beat, and I know it's a place to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Yeah. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa. Deja vu, I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me.
Damage 220เอ้ย297นะครับ ความถึกทนอยู่ที่400กว่า ก็ถือว่ากลางๆครับ ไม่ได้โหดมาก ขอให้พอ พอเถอะ อุ้ยน่าจะพอแล้วเนี่ย พอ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  ได้แล้ว ได้แน่ ปิ้ง เรียบร้อย ตื่นมาที่เวล99เดี๋ยว เก็บไข่มุก แป๊บหนึ่ง โอ้21 นาทีพอดีเลยเว้ย ตัดแล้วก็คงเหลือ20 19หรอมั้ง ก็ขอถ่ายรูปหน่อย จบ EP ด้วยความสวยงามด้วยการได้แมงป่องสุดที่รัก เรียบร้อยนะครับผมก็ โอเคภารกิจต่อไปก็คือพาลูกกลับบ้าน อย่างปลอดภัย follow one ตามมา โอเคอ๋อ อุ๊ยแมลง
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa. Deja vu, I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Yeah.
ก็โอเคนะครับผมก็ EP นี้สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ช่อง RKX ของผมนะครับผมก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่ช่องผมด้วยนะครับผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่ช่องผมนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็บ๊ายบายนะครับผมก็กราบลานะครับผมบ๊ายบายครับรักนะจุ๊บๆ